มาสวัสดีเนี่ย
สวัสดีค่ะน้องหอมเมืองเล็นนะคะ วันนี้น้องหอมก็มาที่ร้านอาหาร
ร้าน อาหารเกินหกสิบ
ชื่อร้านอะไรเกินหกสิบ
เกินหกสิบ
แล้วก็จะมีแบบว่าเป็นเหมือนเหมือนอยู่ใน
นี่นี่
ไอเนี่ย เหมือนอยู่ในภูเขา
มีกังหันปั่นด้วย
เหมือนอยู่ในภูเขาเลยนะคะเขามี่ต้นไม้เยอะมากเลยนะคะ
ใช ใช่ แล้วเป็นร้านอาหารสองชั้น
แล้วเป็นน้ำน้ำพุ เขาทำเหมือนเป็นน้ำพุ แล้วก็ใส่ไดไอซ์ออกมา
อืม
มีแค่นี้คนก็
อันนี้มันเป็นเสื้อผ้าโบราณ
ต้น
โอ้นี่ไงรถโบราณ จะมีรถตุ๊กๆด้วย
ข้างล่างเขามีขายของด้วยนะ
อ๋อโอเคเป็นนะขายของเมือง บ้านพักพิงสถานสงเคราะห์เด็ก ก็ถ้าเกิดนั่นถ้าอุดหนุนเขาเขาก็จะไป เอาเงินที่ได้ไปสงเคราะห์เด็ก ไปเดินไปนู้น
ตรงนั้นเขาไม่ให้เดินไปใช่ไหมเขาให้ไปอยู่ตรงไหน
อ๋อ เอาตรงนี้เดินไปนี้ ใส่ใส่อาหารก็หน่อย ว้าวเท่มาก โหนี่สวยนะเนี่ย ต้นพยอม
อยากเขาทำเองมันสวยกันนะเขาทำเป็นชัดๆมาแล้ว
สวยสวย
แบบนี้ก็ไปไปเดี๋ยวว่าเป็นน้ำตกไปเล่นได้เลยเนี่ย
แล้วก็เป็นไอน้ำวิ่งไป โอ้เครื่องทำความ อะไรอย่างเงี้ยออกไปอยู่ข้างนอก แหวง
อันนี้ออเลิฟใช่ไหม
เอาเลยเค้ก อ๋ออ๋อเขาถ่ายรูปอยู่ อ๋อ สามสีครับ
เออสามสี
ครับอันนี้ แหนม แล้วก็ไอ้นั่นอาหารเมือง ร้อน กินวะ
ข้าวสีสีเราก็เอามาแบ่งกันแล้ว
กินแล้วกินเลยโอ เค
ครบแล้วใช่ไหมอาหารเรา
ครบแล้ว
แกงหัวปี
กินเลย เนื้อหมูเดี๋ยวเขาก็ไม่อยู่นะ เมื่อ ก็ยอมรับ โอเคปะไปเดินไปเลย
เนี่ยเขาจับ
อืม เปิดถ่ายเวลาที่ไอ้นั่นเหรอ ไอ้ควันควันควัน โอ้ย เนี่ยเขาไปถ่ายกันข้างหลังก็มีอีกนะ
ไหนอะ
ข้างหลังตรงนู้นเขาเดินกันไปอ่ะ
ไกลเกิน
แต่ว่าเฮ้ย มีร่มไงไปดูร่มดิ อ่ะดูเขาทำร่ม
เขาทำแล้วเหรอ
ร่มอ่ะเขาทาเขียนร่มอ่ะมันร่มเห็นป่ะเห็นร่มไหม เขาเรียกกลางจ้อง คือร่มหมุนได้นะไอ้หรือ หมุนสามติ้ว เห็นแล้ว เขามีเสื้อผ้าขายนี่
อืม
ตรงเนี้ย
เขาเข้าทางนี้
มันนี่เป็นงี้ มีอะไรตรงนู้นเดินไปใหญ่เลย ฮะ
ตรงนี้บ้างที่เขาเดิน
ไม่ใช่แน่แหละ นี่ผมมายืนตรงนี้ สวยอ่ะ
สองรถอยู่ตรงนี้
ไหนรถเราไม่ได้อยู่ตรงนั้นข้างหลังตรงนู้น
รถไอ้นี่รถรถไฟ
อ๋อโอเคไป
ก็เห็นเดินมาตรงนี้ก็เลยไปเดินตรงนี้
เดี๋ยวตรงนี้ก็เป็นร้านกาแฟ คอฟฟี่
นี่ก็จะเป็นรถ
รถโฟล์กก่อนรุ่นเก่าแล้วก็มีรถเบนซ์รุ่นเก่า อืม
มันหอมมา
อืม
ขี่รถน่ะ
โอเคเดี๋ยวนี้เดี๋ยวอันนี้อันนี้ก็หอมนี้
ไอ้
สวัสดี ลา
ไม่หวัดดีแล้วหวัดดี
ลากลับแล้ว เดี๋ยวจะพอเป็นคลิปๆไปสิเออ
อ๋อ
อันนี้จะถ่ายยาว
ตอนนี้เราก็จะจบคลิปที่นี่แล้วนะคะที่ร้านอะไรนะแม่ริม
หกสิบเก้า
หกสิบเก้า เราจะจบที่รถนี้นะคะฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งให้น้องหอมด้วยนะคะว่าน้องหอมจะไปเที่ยวที่ไหนต่อนะคะสวัสดีค่ะ
ได้ถอยหลังได้เว้ย
รถทิพย์ยอมสี
ถอยหลังได้
รถทิพย์ยอมสีกับสีนี่สีนี่สีนี่
ลม ชุดเมือง ถ่ายติดจนได้ นี่สมัยโบราณ ไข่สมัยโบราณ นี่เรากำลังจะไปที่รถนะครับ น้องหอมกำลังจะไปที่รถนะครับ ที่ร้านนี้นะครับ
วันนี้น้องหอมก็จะ
นี่ครับรถเราคันนี้ครับไปไหนครับ รถเราคันนี้ไปไหน คันนี้